สมิง สิ่งลึกลับในพงไพร ในป่าโดยเฉพาะป่าของประเทศไทย ถือว่าเป็นแดนสนธยา เพราะนอกจากจะมีความกว้างใหญ่แล้ว ยังเต็มไปด้วยความลึกลับเป็นอย่างมาก พอตกกลางคืนจะมีภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายต่างๆออกมารบกวนผู้ที่ได้หลงเข้าไปในป่า วิญญาณร้ายที่ถูกยกย่องว่าน่ากลัวและอันตรายที่สุดในป่าก็คือ สมิง สมิงคืออะไร มีตำนานที่มาที่ไปอย่างไร ขอเชิญรับฟังครับ
G-story.
ผมเลือกนำเรื่องของสมิงมาเล่า ก็เป็นเพราะว่าเป็นเรื่องที่คุณผู้ฟังเนี่ยขอกันเข้ามามากที่สุดนะครับ ความรู้เดิมของผมที่เกี่ยวข้องกับสมิงเนี่ยก็อาจจะมีไม่เยอะ แต่พอเห็นคุณผู้ฟังสนใจเนี่ยก็เลยไปค้นคว้าเพิ่มเติม แล้วก็นำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับคำว่าสมิงในภาษามอญหรือภาษาตะเลงเนี่ยจะมีความหมายว่าเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ปกครอง เจ้าเมือง แม่ทัพ ขุนนางผู้ใหญ่อะไรแบบนั้นครับ สมัยเราเรียนประถมมัธยมจะเห็นว่ามีตัวละครหลายตัวในบทเรียนภาษาไทยเนี่ยมีคำนำหน้าชื่อว่าสมิง เช่น สมิงพระราม แต่อีกความหมายหนึ่งครับ หมายถึงวิญญาณร้ายที่สามารถแปลงร่างจากคนเป็นสัตว์ แปลงร่างจากสัตว์เป็นคนได้ มีฤทธิ์มีอาคม ดุร้าย แล้วก็ทำร้ายมนุษย์ ในภาพจำของเราพอพูดถึงสมิงเนี่ยก็จะนึกถึงเสือสมิง เสือผีใช่ไหมครับ แต่จากที่ผมสืบค้นมาเนี่ย พบว่าจริงๆแล้ว สมิงไม่ได้มีแค่เสือนะครับ นักเวทที่แปลงร่างเป็นสัตว์ได้ หรือสัตว์อื่นที่ไม่ใช่เสือที่แปลงร่างเป็นคนได้ ก็อาจจะเรียกว่าสมิงได้เหมือนกัน ส่วนนี้เนี่ยผิดถูกอย่างไร คุณผู้ฟังมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ แต่ในเรื่องที่จะเล่าต่อจากนี้เนี่ย ผมจะขอเน้นๆเล่าถึงเรื่องราวของเสือสมิงโดยเฉพาะ เริ่มจาก เสือสมิง มีต้นกำเนิดหรือมีที่มาที่ไปอย่างไร เสือสมิงเนี่ยเป็นความเชื่อร่วมกันระหว่างไทยกับความเชื่อของชาวกะเหรี่ยงครับ ทฤษฎีกำเนิดสมิงมี2ทฤษฎีหลักก็คือ ทฤษฎีแรกเชื่อว่าเสือสมิงเดิมทีก็คือเสือโคร่งธรรมดานี่แหละครับ แต่ดันไปกินมนุษย์มาหลายคนจนวิญญาณคนที่ตัวเองเคยกินเข้าไปเนี่ยสิงร่างของเสือตัวนั้นทำให้สามารถกลายร่างเป็นคนได้ ยิ่งเสือตัวนั้นกินคนเยอะเท่าไหร่ ยิ่งมีฤทธิ์เยอะ จากทฤษฎีนี้เนี่ยจะเห็นว่าแท้จริงแล้วเสือสมิงต้นกำเนิดก็คือเสือครับ อีกทฤษฎีหนึ่งเขาก็เชื่อกันว่าเสือสมิงเดิมทีก็คือมนุษย์เนี่ยแหละแต่เป็นมนุษย์ที่มีของ มีวิชาอาคมแก่กล้าจนสามารถกลายร่างเป็นเสือได้ ทฤษฎีนี้เนี่ยจะเห็นว่าเสือสมิงแท้จริงแล้วก็คือคน แต่หากมีของเยอะจนควบคุมไม่ได้หรือทำผิดครูบาอาจารย์จนของย้อนกลับเข้าตัวจะสามารถส่งผลร้ายให้คนผู้นั้นเนี่ยกลายร่างเป็นเสือแล้วแปลงร่างกลับเป็นคนไม่ได้ก็เป็นไปได้การที่กลายร่างเป็นเสือตลอดไปนี้เนี่ยอันนี้จะเรียกว่าสมิงอาคม แต่ไม่ว่าทฤษฎีไหนก็ตามครับเสือสมิงเป็นได้ทั้งเพศชายและเพศหญิง เป็นได้ทั้งตัวผู้และตัวเมียหากมีอาคมเยอะก็จะมีฤทธิ์เยอะ สามารถควบคุมการแปลงกายได้ทุกเวลาแปลงกายได้ทั้งกลางวันและกลางคืน หากมีฤทธิ์น้อยหน่อย จะเลือกเวลาในการแปลงกายไม่ได้ครับร่างกายจะแปลงกายเป็นเสือสมิงเองและมักจะเกิดการแปลงกายขึ้นในช่วงเวลากลางคืน เสือสมิงเนี่ยต้องใช้ดาบกริชหรือมีดหมอลงอาคมจึงจะสามารถทำลายอาคมของเสือสมิงลงได้ ลักษณะของคนที่เป็นเสือสมิงเนี่ยเชื่อกันว่าจะเป็นคนที่มีบุคลิกชอบกินเนื้อสุกๆดิบๆมีสัมผัสพิเศษสามารถได้กลิ่นในระยะไกลสายตาดุร้ายน่ากลัวเวลาเจอสัตว์อื่นเนี่ยสัตว์อื่นก็จะกลัวครับ บางทีก็อาจจะมีตาที่3โผล่ขึ้นมากลางหน้าผากมีสีเขียวหรือสีแดงเรืองแสงได้อีก ฟันของเสือสมิงเนี่ยจะมีเขี้ยวใช่ไหมครับเขี้ยวนั้นเนี่ยจะมีความแหลมคม สามารถหดสั้นหรือยืดยาวได้อีกด้วย ในป่าดงพงไพรเนี่ยก็จะมีเจ้าป่าเจ้าเขาดูแลปกครองใช่ไหมครับบางความเชื่อเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่าเสือสมิงนี่แหละครับเป็นวิญญาณที่คอยปกครองป่า การจะเข้าป่าของนายพรานหรือคนทั่วไปแต่ละครั้ง จะต้องมีการทำพิธีเปิดป่า มีการตั้งเครื่องเซ่นบูชาเจ้าป่าเจ้าเขา และบอกเหตุผลในการเข้าไปในป่า ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปหาของป่า ล่าสัตว์เพื่อประทังชีวิต หรือแม้กระทั่งหาสมบัติ ก็จะต้องทำพิธีขอกันก่อน หากไม่ทำพิธีไว้ก่อน หรือเข้าไปผิดวัตถุประสงค์จากที่ขอไว้ก่อนเนี่ย ก็จะทำให้การเข้าป่าครั้งนั้นเนี่ยมีอันเป็นไป ในที่นี้เนี่ยก็อาจจะหมายถึงการถูกเสือสมิงทำร้ายก็ได้ การเดินป่ากลางวันก็ทั่วไปเลยครับ อาจจะต้องระวังพวกแมลงสัตว์ร้ายสัตว์มีพิษยางไม้อะไรแบบนั้น แต่พอตกกลางคืนแล้วเนี่ย นอกจากจะมีสัตว์ร้ายที่ก็มีอยู่แล้วตอนกลางวันนะครับ ยังมีความเชื่อกันอีกว่าจะมีพวกภูตผีปีศาจวิญญาณร้าย จะเริ่มออกมาแล้วครับ ออกมารบกวนใครก็ตามที่ยังอยู่ในป่า และแน่นอนครับ หนึ่งในนั้นต้องมีเสือสมิงอย่างแน่นอน ทำให้พอตกกลางคืนแล้วเนี่ย พรานป่าหรือคนนำทางจะนิยมให้ทำห้างหรือตั้งวงค้างคืนในป่าแทนการเดินทางในช่วงกลางคืน เพราะการเดินทางกลางคืนอันตรายครับ อันตรายกว่ากลางวันเป็นอย่างมาก ห้างที่ผมหมายถึงนี้เนี่ยไม่ใช่ห้างแบบสยามพารากอนเซ็นทรัลอะไรแบบนี้นะครับคุณผู้ฟัง ห้างที่อยู่ในป่าเนี่ยหมายถึงการตัดไม้มาทำเป็นที่ที่อยู่บนต้นไม้อะครับ บริเวณที่เขาจะไม่ทำเป็นห้างกันก็คือบริเวณที่มีดินโป่งครับ เพราะว่าจะมีสัตว์ป่าเนี่ยมาชุมนุมกันในตอนกลางคืน ปกติแล้วเนี่ยนายพรานเขาจะมีคาถาอาคมครับ ไว้ป้องกันพวกบรรดาภูตผีปีศาจขึ้นห้างไปได้ แต่แม้จะป้องกันภูตผีปีศาจขึ้นห้างก็ตามครับ จะมีข้อแม้อยู่ข้อหนึ่งว่า หลังจากที่ทุกคนในคณะเดินป่าเนี่ยขึ้นห้างไปครบหมดแล้วใช่ไหมครับ ห้ามใครก็ตาม เอาเท้าลงมาแตะดินเป็นอันขาดจนกว่าจะเช้า ไม่เช่นนั้นอาคมจะเสื่อม และภูตผีจะสามารถขึ้นห้างได้ แต่ถ้าหากว่า ไม่ทำห้างหรือทำไม่ทันเวลาในเวลากลางวันเนี่ยนายพรานก็อาจจะใช้ไม้หรืออะไรก็ตามเนี่ยขีดเส้นเป็นวงกลม ลงอาคมไว้ป้องกันไม่ให้ภูตผีเข้ามาในวงกลมนั้นแทนก็ได้ครับ แล้วก็จะสลับกันเฝ้าเวรยาม ซึ่งการขีดวงแบบนี้เนี่ยก็มีข้อแม้ว่าคนในคณะก็ห้ามออกจากวงจนกว่าจะเช้าเช่นกัน และแล้วครับช่วงเวลาที่น่าสยดสยองก็มาถึงแล้วครับ บรรดาภูตผีปีศาจวิญญาณร้าย ที่ไม่มีฤทธิ์ในตอนกลางวัน พอมืดค่ำก็จะเริ่มออกอาละวาดนำโดยเสือสมิงตัวนำเรื่องนี้ของเราครับ รูปแบบที่นิยมของเสือสมิงที่มักจะมีผู้คนบอกเล่ากล่าวถึงก็คือ มักจะมาในลักษณะของคนที่หนีตายหรือหนีอะไรสักอย่างมาครับแล้วก็วิ่งมาขอความช่วยเหลือของคนที่อยู่ในวงหรืออยู่บนห้าง โดยจะเป็นการขอเข้าไปอยู่ในวงหรือขอขึ้นห้างด้วย ผู้เฒ่าผู้แก่คนโบราณจึงมีการสอนกันว่าเวลาเดินป่าและพอตกกลางคืน มีคนเขาเข้ามาขอเข้าวงหรือขอขึ้นมาอยู่ด้วยเนี่ยอย่าให้เป็นอันขาด เพราะโดยปกติของมนุษย์ที่หนีตายมาเนี่ยเขามักจะไม่ขอครับ และเมื่อขอแล้วเกิดคนในคณะอนุญาตก็จะถือว่าอนุญาตให้เสือสมิงเข้ามาในเขตอาคม เสือสมิงก็จะกลายร่างเป็นเสือและทำร้ายคนได้ อีกรูปแบบหนึ่งที่สะเทือนจิตใจชาวพุทธก็คือ กลางดึกครับมักจะมีพระธุดงค์เดินมาขอบิณฑบาต คนบนห้างก็ทนไม่ได้สิครับมีอะไรที่พอจะทานได้ก็จะหยิบจับหาแล้วก็ปีนห้างลงมาใส่บาตรแต่เอ๊ะ เวลาแบบนี้เนี่ยพระฉันได้หรอเนี่ย และเวลานี้เนี่ยปกติพระควรจะต้องจำวัดหรือเปล่า แต่กว่าจะนึกออกก็สายไปแล้วครับ จำได้ไหมครับที่ผมเล่าว่านายพรานเนี่ยเขาจะลงอาคม กับห้างเอาไว้ไม่ให้ภูตผีปีศาจขึ้นมาแต่ห้ามใครก็ตามบนห้างเนี่ยเอาเท้าลงมาแตะดินดังนั้นครับใครก็ตามที่ปีนลงมา ก็จะทำให้อาคมเสื่อมพระธุดงค์เมื่อครู่เนี่ยแท้จริงแล้วก็คือเสือสมิงครับแปลงกายปลอมตัวมา พอมีคนลงมาก็จะกลายร่างเป็นเสือแล้วก็จะไล่เก็บคณะเดินทางทางคณะทีละคนทีละคนได้ทันที มีการเล่าต่อๆกันมาอีกครับว่ามีนายพรานครับเข้าไปล่าสัตว์แล้วก็ขึ้นไปนอนบนห้างตอนกลางคืน คืนนั้นเนี่ยก็จะมีพระธุดงค์มาขอบิณฑบาตครับ นายพรานก็พอจะเดาได้จากเรื่องที่เล่าต่อๆกันมาแหละครับว่าน่าจะเป็นเสือสมิง ก็เลยลองเอาปืนเนี่ยยิงไปที่ยอดกรดหรือยอดล่มครับ พอยิงเสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าบริเวณนั้นเนี่ยเป็นหางเสือสมิงครับเสือสมิงก็เลยหางขาดวิ่งหนีเข้าไปในป่า แต่ก็มีบางเรื่องเล่าครับที่ว่านายพรานเนี่ยยิงออกไปปุ๊บพระธุดงค์ก็หายตัวไปอย่างลึกลับ นายพรานก็เลยนอนต่อบนห้างครับจนเช้า ตื่นเช้าลงมาจากห้างเนี่ยก็พบกับซากเสือตัวหนึ่งครับนอนตายอยู่ แล้วบนร่างกายเนี่ยก็มีร่องรอยของการถูกยิง ส่วนรูปแบบการปรากฏกายของเสือสมิงที่มักจะประสบความสำเร็จในการหลอกผู้คนที่เข้าป่ามากที่สุดก็คือ การแปลงกายเป็นบุคคลในครอบครัวครับ ว่ากันว่าจริงๆแล้วเนี่ยเสือสมิงปกติก็แฝงตัวอยู่ในสังคมมนุษย์อยู่แล้วครับทำให้มีข้อมูลเรื่องส่วนตัวของมนุษย์มากพอสมควร หรือบางคนเนี่ยก็เชื่อกันว่าเสือสมิงมีฤทธิ์อ่านใจของมนุษย์ได้ทำให้พอรู้เรื่องราวประวัติของเหยื่อ มีเรื่องเล่าอีกว่ามีนายพรานหนุ่มคนหนึ่งครับ ภรรยาเขาเนี่ยกำลังท้องแก่แต่มีเหตุให้ต้องเข้าป่าไป ในตอนกลางคืนเนี่ย ระหว่างที่นายพรานกำลังหลับอยู่บนห้างก็มีคนมาเรียกครับบอกว่าภรรยาที่บ้านใกล้คลอดแล้วให้รีบกลับไปดู ฝ่ายนายพรานหนุ่มที่เพิ่งตื่นพอได้ยินข่าวดีก็ดีใจสิครับจนลืมคิดรีบปีนลงมาจากห้าง พอลงมาปุ๊บก็เลยเสร็จเสือสมิงไปครับ อีกเรื่องหนึ่งครับกลุ่มคนเดินป่าเนี่ยมักจะเจอและเล่าสู่กันฟังก็คือ พอตกดึกเนี่ยอยู่ๆภรรยาของบุคคลหนึ่งในคณะเดินป่า มาจากไหนไม่รู้ครับมาโผล่เอากลางป่าได้ แล้วก็มาโผล่อยู่ใต้ห้างเรียกสามีบนห้างให้รีบกลับบ้านครับเพราะว่าลูกไม่สบายครับ สามีที่อยู่บนห้างบางครั้งด้วยความตกใจก็ลืมคิดครับเผลอรีบปีนลงมาจากห้างก็เลยเสร็จเสือสมิง แต่บางครั้งครับถ้าเกิดคนในคณะทำยังไงก็ไม่ยอมลงมาครับภรรยาคนนั้นก็จะเดินจากไปครับสักพักอาจจะกลับมาใหม่พร้อมกับอุ้มลูกมาด้วยร้องห่มร้องไห้บอกว่าลูกตายแล้ว เพื่อล่อให้คนบนห้างลงมาให้ได้ หรือถ้าเล่นใหญ่หน่อยครับก็จะกลับมาพร้อมกับคน4คนหามศพลูกมาเลยครับ ซึ่งคน4คนที่หามมาเนี่ยก็เชื่อกันว่าเป็นขาสี่ข้างของเสือสมิงนั่นเอง วิธีพิสูจน์ว่าคนที่เจอในป่าตอนกลางคืนเนี่ยเป็นคนหรือเสือสมิงก็คือการโยนไม้ขีดไฟหรือไฟแช็กให้คนคนนั้นจุดครับ เชื่อกันว่าเสือสมิงไม่มีมือ มือก็คืออุ้งเท้าไม่สามารถจุดไฟได้ อีกประการหนึ่งก็คือเสือมันกลัวไฟครับ ถ้าคนนั้นจุดไฟไม่ได้แล้วก็ สันนิษฐานได้เลยว่าคือเสือสมิงจำแลงตัวมา คนไทยโดยเฉพาะในอดีตเนี่ยค่อนข้างจะเชื่อเรื่องของเสือสมิงจะเห็นว่านวนิยายหนังจักรวงหนังเดินป่าแทบทุกเรื่องเนี่ย ต้องมีเสือสมิงโผล่เข้ามาเกี่ยวด้วย แต่เสือสมิงจะมีตัวตนจริงหรือเป็นเพียงกุศโลบายที่พรานป่าเอาไว้เตือนคนเดินป่าตอนกลางคืนให้คอยระมัดระวังตัวอันนี้ก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ครับ แต่มีเรื่องเล่าตำนานอันโด่งดังเกี่ยวกับเสือสมิงที่ผมอยากยกมาเล่าอีก 2-3 เรื่องครับมี เรื่องแรกครับก็คือตำนานหนึ่งของชาวไทยพวนครับ ชาวไทยพวนเนี่ยเป็นชาติพันธุ์หนึ่ง เรื่องเนี่ยมีอยู่ว่า มีเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งครับเป็นคนมีวิชาอาคมแก่กล้าแต่มีนิสัยส่วนตัวที่แปลกประหลาดอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเป็นคนไม่ชอบอาบน้ำวัดแห่งนี้ มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆเรื่องก็คือ พระเณรเด็กวัดจากเดิมที่เคยอยู่กันหลายคนเต็มวัดครับ วันร้ายคืนร้ายค่อยๆหายตัวกันไปทีละคนทีละคนทีละคนจนในที่สุดทั้งวัดเนี่ยก็เหลือเพียงเจ้าอาวาสองค์เดียว สงสัยพอเหลือองค์เดียวหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับก็เลยได้เป็นเจ้าอาวาสแต่ว่าหลังจากนั้นครับ มีอยู่วันหนึ่งครับมีพ่อค้าคนหนึ่งเดินทางผ่านมาแถวนี้และเห็นว่ามืดค่ำแล้วก็เลยมาขออาศัยวัดนอน เจ้าอาวาสก็ใจดีครับ ทั้งหมดทั้งวัดเนี่ยมีคนเดียวอยู่แล้วก็คงจะมีที่เหลือเยอะครับก็เลยอนุญาตให้พ่อค้าเนี่ยนอนในวิหาร แต่ก่อนที่พ่อค้าคนนี้จะเข้ามาอาศัยอยู่ที่วัดแห่งนี้เนี่ย ได้มีโอกาสพบเจอกับชาวบ้านก่อนแล้วนะครับชาวบ้านละแวกนี้เนี่ยพอรู้เรื่องแปลกๆของวัดแห่งนี้ก็ได้มาเตือนพ่อค้าไว้ก่อนแล้วเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าไม่ได้เตือนตรงๆหรือว่าพ่อค้าไม่เชื่อครับสุดท้ายค่ำคืนนี้เนี่ยพ่อค้าค้างที่นี่ครับ ตกดึกขณะที่พ่อค้ากำลังหลับ มีเสียงเรียกจากเจ้าอาวาสตะโกนเข้ามาครับ มาถามว่าพ่อค้าหลับแล้วหรือยัง ถ้าไม่หลับก็ให้ออกมาคุยกันหน่อย พ่อค้าเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นคนมีของเหมือนกันครับรู้แล้วว่าเหตุการณ์ไม่ปกติ จึงไม่ยอมออกไปพบ มือข้างหนึ่งก็ไปคว้าเอาดอกไผ่ครับมาสานเป็นรูปวัวแล้วก็ปลุกเสกกลายเป็นวัวเป็นควายธนูขึ้นมา เจ้าอาวาสก็ไม่ยอมหยุดเรียกง่ายๆครับจะให้พ่อค้าออกไปให้ได้ พ่อค้าก็ไม่ยอมตอบอะไรทั้งนั้นครับจนนานเลยครับสุดท้ายเจ้าอาวาสยอมเงียบครับ กลายเป็นเสียงเสือคำรามอยู่หน้าวัดอยู่หน้าวิหารแทน พ่อค้าพอได้ยินเสียงเสือเนี่ยก็เลยได้ทราบว่าแท้จริงแล้วเจ้าอาวาสเนี่ย เป็นเสือสมิง ก็เลยส่งควายธนูที่เพิ่งปลุกเสกเมื่อกี้เนี่ยออกไปต่อสู้ มีเสียงต่อสู้กันอยู่ครู่ใหญ่ครับบทสรุปก็คือเสือแพ้ครับร้องเจ็บปวดก่อนจะวิ่งหนีไป พอตอนเช้าครับพ่อค้าก็เก็บข้าวของแล้วก็จะเดินทางออกจากวิหาร เพื่อเดินทางต่อครับ ระหว่างเดินทางออกจากวิหารไปเนี่ยก็ได้พบกับซากเสือตัวหนึ่งนอนตายอยู่ใกล้ๆกับประตูวิหาร จึงรอบสำรวจรอบๆวิหารพบว่าด้านหลังของวิหารเนี่ยมีซากโครงกระดูกมนุษย์เป็นจำนวนมาก ซึ่งก็คือเฉลยครับว่าพระเณรเด็กวัดที่หายตัวไปก่อนหน้านี้เนี่ย น่าจะมาอยู่กันที่นี่นี่เอง ประเทศไทยครับมีอำเภออยู่อำเภอหนึ่ง ชื่ออำเภอเขาสมิงตั้งอยู่ในจังหวัดตราด ชื่ออำเภอเขาสมิงเนี่ยก็มีที่มาที่ไปเหมือนกันนะครับเดิมอำเภอนี้เนี่ยชื่อว่าอำเภอทุ่งใหญ่ อำเภอแห่งนี้เนี่ยมีเขาเล็กๆลูกหนึ่งห่างจากตัวอำเภอไปประมาณ3กิโลเมตร มีเรื่องเล่าอยู่ว่ามีชายลึกลับคนหนึ่ง หมกมุ่นในไสยศาสตร์เป็นอันมาก วันๆไม่ทำอะไรครับเอาแต่ปลุกเสกของขลังบริกรรมคาถาอาคม จนในที่สุดครับก็เสกของไสยศาสตร์ขึ้นสำเร็จ2อย่าง อย่างแรกครับก็คือน้ำมันสมิง ใครได้ทาน้ำมันตัวนี้แล้วก็จะกลายร่างเป็นเสือสมิง อย่างที่สองครับก็คือน้ำมนต์ หากเสือสมิง ถูกน้ำมนต์อันนี้ทาเข้าร่างแล้วเราก็จะกลับร่างกลายเป็นคนได้ ชายลึกลับคนนี้ครับมีความคับแค้นกับเพื่อนคนหนึ่ง คับแค้นถึงขนาดวางแผนฆ่าเขาเลยนะครับ โดยการวางแผนครั้งนี้เนี่ยตั้งใจจะให้ตัวเองเนี่ยไม่มีความผิดก็เลยวางแผนว่าจะเอาน้ำมันสมิงเนี่ยทาตัวเองแล้วก็เอาน้ำมนต์ฝากภรรยาไว้โดยบอกภรรยาว่าถ้าเจอเสือเนี่ยให้เอาน้ำมนต์ที่ฝากไว้เนี่ยสาดซะตัวเสือสมิงเนี่ยจะได้กลับร่างกลายเป็นคน แต่แผนการไม่ได้เป็นดั่งที่วางไว้ครับเพราะหลังจากกลายร่างเป็นเสือจัดการเพื่อนไปตามแผนแล้วเนี่ย พอกลับมาถึงบ้านภรรยาที่เห็นเสือเข้าดันตกใจกลัวครับทำขันน้ำมนต์ตก น้ำมนต์ที่ปลุกเสกไว้หกไม่เหลือเลยครับ ชายคนนั้นจึงต้องกลายเป็นเสือสมิงตลอดกาล เสือสมิงเสียใจมากที่กลับร่างเป็นคนไม่ได้ ร้องไห้เสียใจอยู่ตรงนั้นจนร่างกลายเป็นภูเขาผู้คนจึงเรียกเขานี้ว่าเขาสมิงมานับตั้งแต่นั้น ตำนานเขาสมิงยังมีอีกเรื่องนึงครับที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องแรกที่ผมเล่าเลยก็คือ ภูเขาลูกนี้ครับเป็นที่อยู่ของชายเชื้อสายเขมรคนหนึ่ง มีนามว่าสมิงตรงๆเลย สมิงเนี่ยเป็นคนเล่นของมีวิชาสามารถแปลงร่างเป็นเสือได้ แต่สมิงเนี่ยเป็นคนเล่นของที่ถือศีลครับไม่กินเนื้อสัตว์ พอกลายร่างเป็นเสือก็จะเป็นเสือมังสวิรัติไม่ทำร้ายคน ไม่กินคน ไม่กินสัตว์อะไรแบบนี้ครับ วันหนึ่งเกิดเหงาครับอยากมีเพื่อนอยากเข้าสังคม จึงโหนเถาวัลย์ข้ามแม่น้ำตราดเข้าสังคมไปเจอกับผู้คนในหมู่บ้านตอนกลางคืน ชาวบ้านก็ต้อนรับสมิงเป็นอย่างดีครับถึงแม้ชาวบ้านเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าสมิงเนี่ยดูแปลกๆแปลกกว่าคนทั่วไปก็คือจะปรากฏตัวเฉพาะตอนกลางคืนเป็นคนไม่มีเงาเสียงหัวเราะกังวานเกินคน และไม่เคยมีใครเนี่ยรู้จักหรือเห็นบ้านของสมิง แต่ก็ไม่เป็นปัญหาครับ ต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดี สมิงเองก็ติดใจครับที่ได้เข้าสังคมชอบโหนเถาวัลย์ข้ามแม่น้ำตราดมาดื่มกินกับชาวบ้านอยู่บ่อยๆ การมาของสมิงเนี่ยก็เป็นสิริมงคลกับหมู่บ้านครับ พืชพันธุ์ธัญญาหารก็ออกผลดีกว่าเคย หนำซ้ำถ้าช่วงไหนเนี่ยน้ำป่าจะหลากเข้ามาในหมู่บ้าน สมิงก็จะรู้ก่อนครับ รีบมาเตือนชาวบ้านก่อนตลอด ปีไหนที่ฝนแล้งเนี่ยสมิงก็จะรีบเตือนให้ชาวบ้านเนี่ยรีบเก็บกักน้ำไว้ใช้ จนสมิงเนี่ยกลายเป็นที่รักของชาวบ้าน วันร้ายคืนร้ายครับ มีเรือสำเภาเข้ามาในแม่น้ำตราด เสากระโดงของสำเภาเนี่ยดันไปเกี่ยวเข้ากับเถาวัลย์ เถาวัลย์เส้นนี้เนี่ยก็คือเส้นประจำที่สมิงเนี่ยใช้โหนข้ามแม่น้ำตราดเข้าไปในหมู่บ้าน เรือสำเภาติดอยู่แบบนั้นแล่นต่อไปไม่ได้ นายเรือก็เลยสั่งให้ตัดเถาวัลย์เส้นนั้นครับ พอตัดปุ๊บก็มีเสียงคำรามของเสือดังขึ้นทันที ท้องฟ้าก็วิปริตแปรปรวนทันใด มีพายุลูกใหญ่ซัดจนเรือสำเภาคว่ำ หลังจากวันนั้น ชาวบ้านก็ไม่ได้พบกับสมิงอีกเลย แต่กลับได้ยินเสียงโหยหวนของเสือลอยข้ามฝั่งมาจากฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำตราดเป็นประจำทุกคืน จนชาวบ้านเนี่ย ก็เลยได้ร่วมใจกันสร้างศาลเล็กๆเอาไว้ริมตลิ่ง และทำพิธีบวงสรวง เชิญให้วิญญาณของสมิงเนี่ยมาสิงสถิต อีกเรื่องนึงครับ เป็นเรื่องที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเป็นราวในบ้านเรา ก็คือ เสือสมิงเนี่ย เราคงจินตนาการว่าต้องอยู่ในป่าใช่ไหมครับ แต่เมื่อประมาณ100 กว่าปีก่อนในประเทศไทยเราเนี่ยแหละครับ มีบันทึกว่าเคยมีเสือสมิงออกอาละวาดที่ตำบลดาวคะนอง จังหวัดพระนคร หรือกรุงเทพมหานครของเรานี่เองครับ โดยเสือสมิงตอนนั้นเนี่ยถูกบันทึกว่าเมื่อมองไปแล้วเนี่ยจะเห็นวิญญาณคนนั่งซ้อนกันอยู่บนร่างของเสือถึง 11 คนเลยทีเดียว ความเชื่อเรื่องสมิงเนี่ยไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยหรือทางซีกโลกตะวันออกเท่านั้นครับ เราจะเห็นเรื่องราวการกลายร่างจากคนเป็นสัตว์ สัตว์เป็นคนในเรื่องเล่าปรัมปราหรือตำนานของทางตะวันตกด้วย เช่น เรื่องของมนุษย์หมาป่าที่คนสามารถกลายร่างเป็นหมาป่าได้ในคืนพระจันทร์เต็มดวง เรื่องตำนานมนุษย์หมาป่าทางรายการของเราเนี่ยเคยเล่าไปก่อนแล้วครับใน EP ที่ 17 นอกจากนี้ก็ยังมีตำนานของคนกลายร่างเป็นหมี เป็นแมว เป็นสิงโต และอีกมากมายในนิทานพื้นบ้านต่างๆอีกหลายเรื่อง วันเวลาผ่านไป ความเจริญเริ่มเข้ามา มี Google Map มีเทคโนโลยี คนอาศัยพึ่งพาป่าน้อยลงตามกาลเวลา การเดินป่าแล้วหลงก็เกิดขึ้นได้น้อยลงไปด้วย ความเชื่อเรื่องเล่าเรื่องเกี่ยวกับสมิงก็เลยดูจืดจางลงไปตามกาลเวลาเช่นเดียวกัน ปัจจุบันอย่าว่าแต่เสือสมิงเลยครับ เสือโคร่งซึ่งเป็นดัชนีชี้วัดความสมบูรณ์ของป่า ก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆจนต้องขึ้นบัญชีเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ฝากกดถูกใจกดติดตามช่อง Hi Story ที่นี่มีเรื่องเล่าด้วยนะครับ ผมจะเล่าสลับกันระหว่างรายการ Long Story Short ที่เล่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ทั่วโลก และรายการ G Story ที่จะเป็นเรื่องเร้นลับตำนานลึกลับต่างๆทั่วทุกมุมโลก ตอนนี้ทั้งสองรายการเนี่ยมีไปแล้วรายการละ 20 คลิปนะครับ สามารถหาฟังกันได้ หากท่านผู้ฟังอยากฟังเรื่องอะไรต่อ ก็สามารถขอเข้ามากันได้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ